ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาดูนัดที่ 3 นะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่นะในเกม Dream League Soccer นะครับผม เริ่มเกมมาครับผมใส่เสื้อสีแดงครับ ดูนะครับโอ้โหโค้ชนะครับโอ้โหพากไม่ทันเลยภาพเร็วมากเลยนะครับ อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับช่วงเริ่มเกมนะครับ บอกให้เกมนี้สุดมันครับ นัดที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกนะครับที่ผมแข่งอยู่ในกลุ่มนะครับผม มาโดนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ นาทีที่ 9 ครับ จูเนียร์ ยิงเลยนะครับผม โอ้โห โตกลับมาครับโรนัลโดหลุดเดียวว่าไงว่าไงก็ซัด ตีเสมอ 1-1 นะครับผมผ่านไป4 นาทีตีเสมอได้เลยนะครับ โอ้โหเสียดายเขาไม่ให้ดูภาพช้านะครับ มาลูกนี้ฮาแลนด์มา ฮาแลนด์ตัดได้ เอาคนเปลี่ยนหน้าประตูอีกแล้วคนเปลี่ยนหน้าประตูอีกแล้ว เคลียร์ทิ้งออกมาครับ ผมใส่เสื้อสีแดงชุดของลิเวอร์พูลนะครับผม อันนี้คือนัดที่ 3 ครับนัดที่ 2 ก็มันแล้วนัดที่ 3 จะมันไหมอ้าวโดนไป 2-1 ครับ ผมโดนขึ้นนำแล้วนะครับ แม่เล่นลูกสูตรหน่อยเล่นลูกสูตร ได้ผลไหมรอบนี้ได้ผลไหมต้องได้ดิ หลุดเดียวยิงได้ไหมยิงไม่ได้นะครับแม่อุตส่าห์ทำลูกสูตรได้นะครับ ใครก็ดูสังเกตดูนะครับลูกสูตรผมตอนเริ่มเกมผมทำยังไงนะ สำหรับแผน 3-2-3-2 นะ แต่ถ้าเป็นแผนกองหน้า3คนน่ะหรือ 4-3-3 ก็ได้ มันจะเปิดออกข้างนะครับ ตอนเริ่มเกมนะ สังเกตดูตอนเริ่มเกมผมไม่ได้เปิดออกข้างผมเปิดออกมา เฉียงๆมาทางหน้าประตูหน่อยนะครับมาตรงกลางประตูหน่อย แต่ถ้าเป็นแผน 4-3-3 จะเปิดออกข้างไปเลยครับไม่ซ้ายก็ขวามือไปเลยนะครับ มาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับหลุดเดียวไหมหลุดเดียวไหม ซัด 2-2 ครับในนาทีที่41ครับตีเสมอ 2-2 นะครับ มาเริ่มเกมมาครับอย่างไวยังไงดีจะจบที่เท่าไหร่อ้าวมาอย่างนี้ก็ ปัดได้ครับโหเกือบครับ ใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ ยังไงดี เคลียร์ทิ้งออกมายังไงดี หมดเวลาครึ่งแรกครับผมก็มาเปลี่ยน มาเซตเกมดูนะครับไม่มีใครค่าพลังหมดครับสีเขียวหมดเลยก็เอาไว้เล่นต่อครับ เอาไว้เปลี่ยนตอนนาทีที่70นะครับ ยังไงจะทำลูกสูตรนะครับแต่รอบนี้ไม่ได้นะ กด C แรงไปหน่อย มาดูกันต่อครับโทนี่โค้ชส่งให้เนย์มาร์เดอะบอย กองเต้ เล่นลูกสูตรอีกแล้ว ไม่หลุดนะครับ กำลังจะโดนสวนกลับนะครับ กองหลังนี่ ยังไง พากไม่ทันแล้วเกมเร็วเหลือเกิน ตัดบอลได้ไหมอ้าวปวนเปียหน้าประตูอีกแล้วก็ยิงโอ้โหโดน 3-2 ครับผมโดนยิงไปแล้วครับ โอ้โห 3-2 นะครับ เปลี่ยนตัวเอาฮาแลนด์ลงมาครับ เด็กปีศาจนะครับเล่นลูกสูตรเล่นลูกสูตรได้ไหมแซงลูกนี้เอาได้เว้ยหลุดไหมหลุดไหมยิงได้ไหมเรียบร้อยครับ 3-3 แม่ต้องให้เล่นลูกสูตรนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับผมเล่นลูกสูตรนะไม่ได้โกงใครนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับตอนเริ่มเกมนะตอนเขี่ยบอล มาดูจังหวะนี้กันครับ ยังไงดีฮาแลนด์ยิงลูกนี้เกือบโดนครับเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ66แล้ว เปลี่ยนเอาตัวคุมจังหวะแดนกลางมาครับลูก้าโมดิช ยังไงลูกนี้ดูลูกเตะมุมก่อน เคลียร์ออกมานะครับกดสาดอย่างเดียวครับ สาดทิ้งอย่างเดียวลูกนี้นี่คือลูกสูตรของผมการสลับจอยนะครับการหมุนอนาล็อกนะครับ ผมอยากเอาภาพช้าให้ดูเหลือเกินนะครับว่าผมหมุนอนาล็อกแบบไหนนะครับเมื่อกี้ โดดเดี่ยวแบบนี้ก็ยิงไปเลยครับเปลี่ยนตัวครับผม เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเอาสีเหลืองออกเอาค่าพลังสีเหลืองออกให้หมดนะครับก็เอาค่าพลังสีเขียวใส่เข้าไปนะครับ ลูกนี้อยากเอาภาพช้า อยากเอาภาพช้าให้ดูมากครับ แต่ว่ากฎเขาไม่ให้ใช้ดูภาพช้านะครับมันจะเป็นการยั่วยุกันนะครับ แล้วการส่งสติกเกอร์ ให้กันก็ ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นการยั่วยุกันนะครับผมก็เลยตั้งค่าเอาสติกเกอร์ออกไปครับ จะได้ไม่ต้องหัวร้อนนะครับผม เวลาแข่งออนไลน์อย่างนี้นะครับจะโดนส่งสติกเกอร์ แบบมันจะทำ นิ้วโป้งลงล่างอ่ะแบบ บอกว่าเราแย่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ ตัดปัญหาครับ เอาตั้งค่าเอาสติกเกอร์ออกไปนะครับจะได้ไม่หัวร้อนนะ มาดูเกมนี้กันต่อครับ เขาจะเล่นลูกสูตรเหมือนผมเลย ลูกสูตรเต็มมุมนะแต่ทำไม่ได้นะครับ ยังไงดีเราตั้งรับอย่างเดียวเลยครับเขาบุกอย่างเดียวเลย เขาบุกมาอีกแล้วมาอีกแล้วยังไง ยังไง ผมสาดถึงอย่างเดียวครับสาดถึงอย่างเดียวเลย ถ่วงเวลาไว้ครับถ่วงเวลาไว้ แบบนี้ สาดอย่างเดียวก็หมดเวลาครับผมพลิกชนะ3-4นะครับผมพลิกนรกกลับมาชนะได้นะครับ อันนี้คือเขาหัวร้อนเขาออกจากเกมไปเลยนะครับผมก็เลยได้มา6ประตูนะครับ จริงๆต้องเป็น3-4นะครับอันนี้คือ เขาออกไปก่อนเกมจะจบนะครับผมก็ นัดที่3ก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนัดที่4นะครับของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ